ช้างพังเชอรี่ ช้างบ้านที่อาศัยอยู่หน้ารีสอร์ทจังเกิลเฮาส์มากว่า ยี่สิบ ปี กับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ จึงจำเป็นต้องส่งตัวพังเชอรี่กลับบ้านเกิดบุรีรัมย์
ไปเชอรี่
พังเชอรี่ถูกย้ายมาอยู่ที่บุรีรัมย์กับควานน้อย อาศัยอยู่ใกล้กับป่าสงวน ใกล้สนามบินสตึก ในช่วงนี้กำลังปรับตัวให้เข้ากับสถานที่ใหม่ ช่วงเช้าของทุกวัน ตั้งแต่ แปดโมงเช้า ควานจะพาพังเชอรี่เข้าไปหลบแดดในเขตป่าสงวนจนถึง สี่โมงเย็น ในช่วงนี้พังเชอรี่จะไม่ได้กินน้ำจนกว่าจะกลับถึงที่พักอีกครั้ง ถึงจะได้กินน้ำ ส่วนเรื่องอาหารการกินพังเชอรี่จะได้กินอาหารตอน แปดโมงเช้าของทุกวัน ควานน้อยจะจัดการให้พังเชอรี่กินก่อนเข้าป่าในทุกๆวัน วันนี้ของพังเชอรี่อารมณ์ดี แจ่มใส ควานอาบน้ำปะแป้งให้ทุกวัน อาหารการกินเริ่มมีมากขึ้น มีคนใจดีส่งถังน้ำสำหรับบรรจุน้ำในช่วงกลางวัน ส่งของกินมาให้
มีหลายอย่างครับ หลากหลายมากครับ มีทั้งแคนตาลูป มีทั้งมันข้าวโพด กล้วย แตงโมครับ แตงกวามีถุงหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้โห เชอรี่เรา
ขอขอบคุณคุณหนูนาศิลปะอาชา ที่ช่วยส่งเสริมเรื่องอาหารการกิน เสบียงไม่มีหมด เพราะถ้าหมดคุณหนูนาจะส่งไปเพิ่มให้ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ชมรมคนรักสัตว์ป่าที่ติดตามวิถีชีวิตประจำวันของเรื่องราวของพังเชอรี่ ทุกคนก็ได้แต่หวังว่าพังคงจะลืมเรื่องราวเก่าๆที่เจ็บปวดได้ และมีความสุขที่บ้านเก่า สตึกบุรีรัมย์